พลพรรคนักปรุง พลัส
ในครัวของพลนะครับจะต้องมีพาสต้าซอสติดครัวไว้ตลอดเวลาครับเพราะว่าเป็นตัวช่วยเวลาที่หิวแล้วต้องการอาหารดีๆด่วนๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วซอสพาสต้าเนี่ยนะครับจะมีมากกว่ามะเขือเทศจะมีน้ำมันมะกอกมีกระเทียมมีหอมแล้วแต่ตามสูตรของเขาเลยครับในวันนี้นะครับตัวที่พลจะใช้ทำไก่ตุ๋นเนี่ยมีชื่อว่าซอสอาราเบียต้าเป็นของแอคเนซี่นะครับแต่ตัวที่ทำให้อาราเบียต้ามีความโดดเด่นก็คือพริกครับดังนั้นซอสอาราเบียต้าก็คือซอสที่ซอสมะเขือเทศนะครับเป็น base แล้วก็มีความเผ็ดอ่อนๆตัวสะโพกไก่ของเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับโรยเกลือพริกไทยทั้งสองด้านก่อนครับน้ำมันมะกอกครับผมหอมใหญ่ พริกหวานนะครับซอยเป็นเส้นครับ กระเทียมสองกลีบนะครับน้ำมันของเรากระทะของเราร้อนแล้วนะครับใส่ส่วนผสมลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องให้ไก่สุกดีนะครับแค่ให้ผิวด้านนอกของเขามีสีที่สวยก็ใช้ได้แล้วครับกระทะใบใหม่นะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับผักทั้งหลายที่เมื่อกี้เราหั่นไว้เนี่ยครับทั้งหมดลงไปครับ ผัดให้หอมนุ่มนะครับใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับผมปรุงรสเพิ่มครับเกลือ พริกไทย ซอสพาสต้าแอคเนซี่นะครับใส่น้ำเปล่าลงไปในขวดครับ แล้วค่อยใส่ตามลงไปครับพอซอสของเราเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ของเรากลับลงไปนะครับเราใช้ไฟอ่อนๆครับผมแล้วก็ตุ๋นต่อประมาณสักสิบนาทีนะครับเมนูนี้จริงๆแล้วจะรับประทานกับข้าวก็ได้หรือบางคนอยากจะเสิร์ฟกับเส้นพาสต้าก็ไม่ว่ากันและสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างนะครับสามารถเสิร์ฟเป็นอาหารจานหลักได้โดยเสิร์ฟกับขนมปังนะครับเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวพลไปปิ้ง sourdough ของพลก่อนครับเพื่อนๆสามารถโรยพาสเล่แล้วก็จบได้เลยนะครับแต่บางคนอาจจะชอบอะไรที่มีกลิ่นอายแบบชีสเล็กน้อยนะครับก็โรยไปได้ครับผม เนื้อไก่นะครับกับซอสอาราเบียต้าร้อนๆนะฮะชีสเยิ้มๆแบบนี้ครับรับรองได้เลยครับอิ่มท้องอิ่มใจมีความสุขแน่นอนลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ